สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ มีแต่เรื่องย่ำแย่ แมนยูเศร้า มาร์ติเนซ เข่าพัง พักเกือบสิ้นปี โดยข่าวนี้ครับ ลิซานโด มาร์ติเนซ ปราการหลังคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ ACL ฉีกขาด และทำให้นักเตะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทัพปีศาจแดงตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล 2024-2025 ดาวเตะชาวอาร์เจนตินวัย 27 ปีได้รับบาดเจ็บหลังเข้าปะทะกับอิสมาลาซาแนวรุกคริสตัลพาเลซในเกมที่ผีแดงแพ้คาบ้าน 0-2 โดยขณะที่โดนหามลงเปออกจากสนามมาร์ติเนซเนี่ยถึงกับร้องไห้เพราะรู้ว่าการบาดเจ็บครั้งนี้รุนแรงมากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X ด้วยการอ้างอิงรายงานจากสื่อกีฬาชั้นนำประเทศอาร์เจนตินาว่ามาร์ติเนซหมดสิทธิ์ช่วยทีมในซีซั่นนี้แล้วหลังได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซ้ายฉีกขาดถ้าหากรายงานนี้เป็นความจริงนั่นหมายความว่ามาร์ติเนซจำเป็นต้องพักฟื้นร่างกายอย่างน้อย 6 เดือนแต่เป็นไปได้ว่าอาจจะยาวนานกว่านั้นที่สำคัญอาการบาดเจ็บนี้อาจจะส่งผลให้นักเตะไม่ได้ลงเล่นหลายเกมในฤดูกาลหน้าด้วยทั้งนี้ครับมาร์ติเนซเนี่ยซึ่งเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนเก่าดึงตัวมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมในยุคที่รูเบน อโมริมคุมบังเหียนโดยการขาดแข้งรายนี้ทำให้เรดเดวิลนะครับมีตัวเลือกในเกมรับค่อนข้างจำกัดเพราะเหลือแค่วิกเตอร์ลินเดเลฟ เลนี่ยูโร แฮร์รี่แม็กไกวร์และมาทอยเดลิกเท่านั้นครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ